อยากติดมหาลัยที่ใฝ่ฝันต้องทำยังไงครับอ่านหนังสือจ้า มึงจะติดมหาลัยที่ใฝ่ฝันมึงจะทำยังไงล่ะมึงอ่านหนังสือเข้าไปสิ หนังสือน่ะเขกบาลเข้าไปเพื่อมันจะสอบผ่านบ้าง กูว่ามึงไม่ได้แล้วล่ะมหาลัยที่ใฝ่ฝันน่ะมหาลัยกูไหมล่ะเดี๋ยวกูตั้งชื่อมหาลัยให้ตะกรวดแหวกแหนเอาไหม กูว่าน่าจะเหมาะกับมึงมากกว่านะ มึงอยากได้มหาลัยที่ใฝ่ฝันมึงยังไม่รู้วิธีการทำด้วยซ้ำว่าจะทำยังไงให้ตัวเองได้ เข้ามหาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝันมึงยังไม่มีปัญญา โอ้ยกูว่าไม่มีวันเข้าหรอกมหาลัยอะนะ เรียนมหาลัยกูเถอะตะกรวดแหวกแหนกูแนะนำ กูเป็นอธิการบดี กูเป็นบัญชีเดี๋ยวกูเป็นให้หมดทุกอย่างอ่ะกูสอนตั้งแต่ต้นยันจบหมดจะจบที่กูคนเดียว เพื่อจะฉลาดขึ้น ไอ้จอเครื่องกลางนี่กระตุกจริงๆนะเนี่ยสงสัยต้องเปลี่ยนจอ ไปทะเลมาแล้วเจอคนหล่อต้องทำยังไงดีคะอาจารย์ มึงก็เอาน้ำเกลือในทะเลนะล้างตัวมึงซะจะได้เลิกคันสักทีเอาตัวนะจุ่มลงไปในน้ำทะเลเผื่อจะเลิกคันนะเขาบ้างอะนะ คันไม่เลิก มึงเอาตัวแช่ในทะเลไม่ต้องกลับมาหรอกถ้ากลับมาแล้วคันขนาดนี้แล้วกลับไปใหม่ กลับไปแช่ตัวในทะเลจะได้หายคันกูแนะนำนะ หนูเป็นซึมเศร้ารักษามา5 ปีแล้วค่ะมีข้อคิดดีๆให้สู้ไหมคะ พิจารณาไปตามความเป็นจริงดิ เราเป็นโรคซึมเศร้าเราก็ต้องรู้ว่าเหตุของการเป็นโรคซึมเศร้าเกิดจากอะไรเราต้องหัดยอมรับตามความเป็นจริง เราต้องอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบันขณะ อย่าไปเอาแต่ใจ อย่าไปปล่อยให้อารมณ์เนี่ยมันอยู่เหนือเหตุปัจจัยของการกระทำของเราให้มีสติสัมปชัญญะมาลงคอร์สกับอาจารย์ก็ได้ฟรี อาจารย์สอนมาครั้งหนึ่งแล้วผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ย700 คนเนี่ยสอนมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปเนี่ยไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ที่จะสอนครั้งต่อไป เพราะนั้นไปติดต่อเข้ากลุ่มได้ วันเสาร์วันที่26 26ว่างน่าจะต้อง26วัน26ไม่มีงาน เฮ้ยแอดมิน26อาจารย์ไม่มีงานใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นในนี้มี26 26ไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีลงบุ๊กไว้เลยว่าอาจารย์จะสอนผู้ป่วยซึมเศร้า ตอนทุ่มหนึ่ง 6 โมงเย็นนี่หว่ามั้ง ทศชาติชาดกเป็นเรื่องจริงไหมคะ ก็น่าจะมีจริงบ้างแต่งบ้างปะปนกันไปอะนะ ผมเป็นมะเร็งรักษาจบหมดแล้วอยู่มาได้12 ปีแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่ากรรมเก่าหรือว่าอยู่ที่การกระทำ ก็มีผลทั้งสองอย่างทั้งกรรมเก่าและกรรมปัจจุบัน ส่งผลรวมกัน อยากตีกับคนที่ทะเลาะกัน อยากดีกับคนที่ทะเลาะกันต้องทำยังไงดีคะ มึงก็ไปขอโทษเขาสิถ้ามึงรู้จักขอโทษเขาเดี๋ยวมันก็กลับมาคืนดีกันได้ หัดวางทิฏฐิมานะตาตัวตนกันบ้างความเป็นตัวกูของกูอะความเป็นตัวเองเอาออกซะบ้าง กลับไปขอโทษเขาสิขอคุยกับเขาดีๆ วันที่สองสอนเกี่ยวกับอะไรคะสมถวิปัสสนา เวลาคนคนหนึ่งจะบรรลุธรรมอย่างเช่นเป็นโสดาบันคนคนนั้นจะรู้ตัวเองมีสัญญาณบ่งบอกอะไรไหมครับ ที่ทำให้เขารู้ว่าเขาบรรลุมีจ้า บั้งไฟพญานาคมีจริงไหมหมายถึงว่าที่ผุดจากน้ำมาเหรอไม่รู้ว่าลองงมไปดูสิกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่เคยเห็น เมื่อเราว่ายลงไปดูวันที่เขามีบั้งไฟพญานาคผุดขึ้นมามึงก็ลองดำน้ำลงไปดู เป็นหน่วยซิลอะนะลองดูกล้าลงไปไหมล่ะเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเพราะกูก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน ออกกำลังกายไปด้วยฟังธรรมไปด้วยได้ใช่ไหมคะได้ ข้างห้องชอบพูดด่ากระทบ ควรทำยังไงดีคะแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาด่ากระทบมึงคิดเองปะเนี่ยเขาอาจจะด่าผัวด่าเมียเขาเองก็ได้แต่มึงไปกระทบกับเขาเรื่องอะไรล่ะ เขาอยากจะด่าอะไรก็ปล่อยเขาด่าไปมันไม่เกี่ยวกับมึงนี่ มึงจะไปเดือดเนื้อร้อนใจทำไมถ้ามึงไม่ได้ทำอ่ะ มึงไปคิดเองเอาเองทำไมนี่ feel เดียวกันกับมึงชอบเห็นว่าผู้ชายชอบมึงเนี่ยเขาแค่เลี้ยงข้าวมึงก็มโนเพ้อเพราะว่าเขาชอบมึงไปแล้วเนี่ย อ่ะมึงเริ่มมโนอีกแล้วเนี่ยคิดว่าคนข้างห้องข้างบ้านมึงอ่ะเขาพูดกระทบกระเทียบมึง มึงจะไปสนใจทำไมในเมื่อมึงไม่ได้เป็นมึงไม่ได้ทำมึงก็เดินผ่านไปแค่นั้นเอง มึงจะไปคิดทำไมว่าคนข้างห้องมึงพูดกระทบกระเทียบมึง มึงจะเอาทุกอย่างในโลกมาใส่ใจอยู่กับตัวมึงไม่ได้นะมึงจะเอาทุกอย่างมาไว้กับชีวิตมึงไม่ได้ มึงต้องมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะแก้ไขที่ตัวเองใครจะด่ามึงยังไงมึงห้ามปากมันได้เหรอมึงเอามือไปอุดปากคนข้างห้องมึงได้เหรอก็ไม่ได้แต่มึงสามารถอุดปากมึงได้โดยการไม่โต้ตอบกับคำด่านั้นเขาจะกระทบกระเทียบมึงแต่มึงมีสังเลขธรรมมีเครื่องขูดเกลากิเลสมีขันติเป็นเครื่องอดทนอดกลั้นต่อการที่จะไม่ด่ากลับเขาไม่พูดกระทบกระเทียบกับเขามึงทำได้ วิธีการง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปแก้ที่ชาวบ้านแก้ที่มึงจบ เดี๋ยวมึงไม่มีปฏิกิริยากับมันมันก็เลิกกระทบกระเทียบมึงเองอะ เริ่มยังไงถึงจะมีอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเริ่มจากการศึกษาจ้า ศึกษาและลงมือปฏิบัติมึงไม่ศึกษาแล้วมึงจะเอาอะไรมาปฏิบัติได้ล่ะศึกษาและปฏิบัติเลย ฆ่าสัตว์เช่นยุงบาปไหมครับบาปสิ คนที่บรรลุธรรมสูงสุดได้ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นจริงไหมครับไม่จริงจ้า สมัยพุทธกาลพระอรหันต์เป็นผู้หญิงเยอะแยะไปภิกษุณีน่ะ พระพุทธเจ้า เข้าใจวัฏจักรของธรรมชาติ แต่ทำไมคนพุทธต้อง เคลมด้วย คนยุคก่อนพุทธศักราชเขาก็เข้าใจแต่เขาไม่เคลมไงครับ เคลมอะไร EMTH กูว่ามึงล้างสมองมึงใหม่เถอะมึงไปโดนใครล้างสมองมาเนี่ย กูเห็นมึงเนี่ยงง ตลอดเวลากูเห็นแต่ละคำถามมึงไม่ได้มีประโยชน์หาเหวอะไรเลย เอามึงฟัง EMTS นี่แฟนคลับตัวยงนะมาทุกวันแล้วก็ถามคำถามปัญญาอ่อนแต่บอกตัวเองเป็นคนพุทธนะมึงฟังนะคำถามมันแล้วมันชอบบอกด้วยนะว่าเป็นคนพุทธครั้งหนึ่งกูด่ามาว่ามันไม่ใช่คนพุทธแล้วมันน้อยอกน้อยใจมากบอกผมไม่ชอบเลยมาบอกว่าผมไม่ใช่คนพุทธผมเป็นคนพุทธครับแต่ผมแค่สงสัยมึงฟังนะ แล้วมึงพิจารณาคำถามที่มันถามว่าเป็นคนพุทธจริงหรือเปล่า พระพุทธเจ้าเข้าใจวัฏจักรของธรรมชาติ แต่ทำไมคนพุทธต้องเคลมด้วย คนยุคก่อนพุทธศักราชเขาก็เข้าใจแต่เขาไม่เคลมไงครับไม่เข้าใจคืออะไรเคลมอะไร มึงฟังมึงว่าคำถามแบบนี้เป็นคนพุทธถามเหรอ มึงตอบกูหน่อย IEMTS ตอบกูหน่อย เนี่ยสันดานคนพุทธตั้งคำถามเคมอะไรกูเคยได้ยินคำว่าเคมมีศาสนาเดียวในโลกกูไม่พูดนะว่าศาสนาไหนชอบใช้คำว่าเคมเนี่ยเคมทุกอย่างในโลก ว่ามีผู้สร้างหมด กูไม่เคยเห็นศาสนาพุทธเอาอะไรไปเคมเคมว่าอะไรเดี๋ยวมึงตอบกูซิเคมอะไร ตอบหน่อยยกตัวอย่างคำว่าเคมของมึงมาให้กูฟังสักคำหนึ่งเช่น อะไรบ้าง เคมว่าอะไรอะ ยกตัวอย่างมา การที่เราอยู่คนเดียวเป็นเวลานานแล้วมาถึงวันนี้เราไม่อยากยุ่งกับคนอื่น มันดีกับชีวิตเราไหมคะเอาดีสิมึงไม่ยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะ ที่อาจารย์เคยบอกว่ามีกลุ่มไลน์ไว้ให้คนกลุ่มแพนิค ซึมเศร้าต้องเข้าทางไหนคะกดเข้าไปที่ @ สาธุจ้า ID ไลน์ @ สาธุ SATU @ อย่าลืม @ นะตัว A วงกลมอ่ะแล้วก็สาธุ SATU หนูอกหัก โดนผัวบอกเลิก ต้องทำยังไงคะอาจารย์ ทุกวันนี้พยายามทำดีกับผัวแล้วแต่เขาเย็นชาใส่ หนูอกหักโดนผัวบอกเลิกแปลว่ามึงเลิกกันแล้วเหรอ ต้องทำยังไงคะอาจารย์เอาก็เขาเลิกกับมึงแล้วมึงต้องทำยังไงล่ะก็เลิกไง ทุกวันนี้พยายามทำดีกับผัวนี่สรุปมึงเลิกกันหรือยังเนี่ย สรุปมึงยังไงเนี่ยกูงงกันหมดแล้วสรุปมึงยังอยู่กับผัวมึงหรือมึงเลิกกับผัวมึงแล้วเนี่ยมึงบอกว่าผัวมึงบอกเลิกแต่มึงบอกว่ามึงพยายามทำดีกับผัวแต่เขาเย็นชา นี่สรุปว่ามึงยังแอบแซบกันอยู่ปะเนี่ยกูอยากรู้มากเลย เลิกกันหรือยังมึงถามคำถามอย่ากำกวมกูงงไปหมดแล้วสรุปคำถามมึงคืออะไรเนี่ย ถามใหม่ดิ เวลามึงตั้งคำถามกันตั้งให้มันไม่งงได้ไหมกูงงไปหมดแล้วกับคำถามพวกมึงเนี่ย สวดมนต์เสร็จต้องกรวดน้ำทุกครั้งเหรอครับอาจารย์ไม่จำเป็นต้องกรวดจ้ากรวดก็ได้ไม่กรวดก็ได้แล้วแต่เราเลย ไปดูธี่หยด มาแล้วนอนไม่หลับทำไงดีคะสมควร มึงก็รู้อยู่ว่ามึงกลัวผีมึงก็ยังไปดูหนังผีเสร็จแล้วมึงก็กลับมานอนคุมโปงบอกว่ากลัว มึงจะเอายังไงเนี่ยฮะสรุป ปัญหาเยอะปัญหามากอะนะ ไอ้เครื่องกลางมันมีปัญหาหรืออะไรวะเนี่ย E1 ทำบุญกรวดน้ำเขาจะได้รับผลบุญไหม ก็อยู่ที่ว่าเขาอยู่ในภพภูมิไหน แต่มันสำเร็จแล้วตั้งแต่เจตนาที่เราจะอุทิศให้นะไม่เกี่ยวกับการกรวดน้ำ ผัวอยากเลิกเหล้าขอวิธีหน่อยค่ะติดต่อศูนย์บำบัดเลยจ้ากูไม่ใช่ศูนย์บำบัดกูจะบอกให้มึงเลิกเหล้ายังไงล่ะติดต่อศูนย์บำบัดจ้า สร้างเหตุให้มันถูกต้องหน่อย หนูไม่ได้มาเผาพ่อแม่หนูค้างคาใจ หนูทำไงคะคือหนูกลับมาไม่ทันหนูทำงาน อะไรอ่ะหนูทำงานแต่กลับไม่ทันงานเผา ไม่ต้องค้างคาใจจบไปแล้วมีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องกลับไปสนใจอดีตไม่ทันก็คือไม่ทันแค่นั้นเราสามารถทำหน้าที่ในความเป็นลูกต่อพ่อของเราได้อีกหนึ่งอย่างคืออุทิศบุญกุศล ทำไปเลยทำได้ได้ทำอุทิศบุญไปไม่ต้องไปรู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไร มันจบไปแล้วมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องกลับไปหวนกลับไปสนใจกับเรื่องอดีตอีก คนมันตายไปแล้วยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเรามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ทุกอย่างเดินสู่ความสูญเสียไม่เกี่ยวกับเผาไม่เผา มึงควรรู้สึกผิดถ้าในชีวิตมึงดูแลเขาไม่ดีนั่นคือสิ่งที่มึงควรรู้สึกผิด ไม่ใช่มึงมารู้สึกผิดตอนที่เขาตายไปแล้วแล้วมึงไม่ได้ไปเผาเขา เพราะคนมันตายไปแล้วมึงไปทำอะไรเขาไม่มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เอ๊ะมันเป็นอะไรวะมันหลุดจังเลย ถ้าเราอยากออกไปข้างนอกแล้วเราเจอคนแก่ คนขอทานพิการทำให้เรารู้สึกสงสารมากๆคิดแบบนี้ดี แบบไหนอะ อะไรของมึงวะเนี่ย คนที่ทำงานเอาเวลาไปสวดมนต์นั่งสมาธิเบียดบังเวลางานพวกเขาจะได้บุญกุศลไหมได้ เวลาสวดมันก็ได้ไงแต่มันก็ได้บาปด้วยในการเบียดเบียนงานไง มีส่วนของการได้และมีส่วนของการไม่ได้ตามเหตุตามปัจจัย พระไตรปิฎกของไซอิ๋วกับของบ้านเราอันเดียวกันไหมครับ กูว่าน่าจะอันเดียวกันนะ แต่อยู่ที่เขาจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะเขาไปเชิญมาที่เดียวกันนี่มหาวิทยาลัยนาลันทานะ รู้สึกคุ้นๆว่ามหาวิทยาลัยนาลันทาเหมือนจะเป็นของมหายานเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้จ้ะ ทำไมกำหนดภาวนาแล้วมันไม่นิ่งครับต้องทำยังไงครับ ฝึกดิฝึก มึงจะไปกำหนดให้มันนิ่งได้เหรอมันไม่นิ่งของมันน่ะเหมือนมึงจะไปบังคับให้ลิงมันแบบไม่วิ่งไม่กระโดดอย่างเงี้ยมึงบังคับมันได้ไหมล่ะ มึงบังคับมันไม่ได้ไงหน้าที่มึงคือดูฝึก เดี๋ยวเวลามันเหนื่อยมันก็นอนนิ่งๆเองแหละหน้าที่มึงคือตามดูตามรู้ตามเห็นและอย่าให้มันหลุด อย่าให้มันหลุดจากเสาเขื่อนเสาหลักมันจะดิ้นปล่อยให้มันดิ้นไปแต่มึงอย่าให้หลุดจากเชือก อุปมาอุปไมยเหมือนมีลิงเนี่ย มึงเอาเชือกเหนียวเนี่ยไปผูกลิงแล้วเอาเชือกเหนียวเนี่ยมาผูกที่เสาอีกทีนึงหน้าที่มึงคือดูมันวิ่งดูมันกระโดดขึ้นลงเสาปีนไปปีนมาปีนป่ายแต่อย่าให้มันหลุดจากเชือกเหนียว เดี๋ยวเวลามันเหนื่อยไอ้ตัวลิงเนี่ยมันก็จะเลิกกระโดดไปกระโดดมามันจะจดจ่อนอนจดเจ้านอนซบเซาอยู่โคนเสานอนนิ่งๆนั่นแหละมันถึงจะสงบได้เมื่อมันเหนื่อย หน้าที่มึงคืออะไรผูกมันไว้ผูกไว้ที่อะไรเสาเขื่อนเสาหลักคืออะไรกายคตาสติหรืออะไรลมหายใจหรืออะไรอีกพุทโธ ผูกไว้ตรงนี้อย่าให้หลุด หน้าที่มึงไม่ใช่ไปบังคับให้มันไม่คิดไม่ให้มันดีดดิ้นไปหน้าที่มึงคือดูแล้วทิ้งแล้วกลับมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก